สวัสดีครับทุกคน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ ที่เราเอาโจทย์ทางคณิตศาสตร์ หรือว่า logic ต่างๆนะครับ มาชวนกันคิด ซึ่งโจทย์เหล่านี้มักใช้ในการ interview สัมภาษณ์งาน หรือว่าจะเป็นโจทย์ในการสอบเข้าต่างๆ โจทย์วันนี้จะเป็นยังไง ติดตามรับชมได้เลยครับ โจทย์วันนี้นะครับก็มีข้อกำหนดที่ออกมานะครับอยู่ สอง ข้อ ข้อแรกนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นเส้นปะหมายถึงการบวก ถ้าเป็นเส้นทึบหมายถึงการคูณนะครับอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็คือเส้นปะถูกไหมครับ ถ้าเจอเส้นปะหมายถึงเอามาบวกกัน ดังนั้นห้าบวกเก้าจะเท่ากับสิบสี่ วงกลมก้อนนี้ก็คือจะมีค่าเท่ากับสิบสี่ เพราะว่าก้อนสองก้อนที่เป็นเส้นปะมาเจอกับมารวมกันเป็นก้อนวงกลมที่เป็นคำถามเนี่ยคือเส้นปะถูกไหมก็เอามาบวกกันห้ากับเก้าบวกกันเท่ากับสิบสี่ ถ้าเป็นเส้นทึบแบบข้อนี้ก็หมายถึงว่าตัวเนี้ยมาคูณกับหกเท่ากับสิบสอง ดังนั้นอะไรคูณกับหกเท่ากับสิบสอง ก็คือสิบสองหารหกก็เท่ากับสองถูกไหมแปลว่าสองคูณกับหกเท่ากับสิบสองแปลว่าคำถามก้อนวงกลมคำถามตัวนี้ก็คือมีค่าเท่ากับสองนะครับ โจทย์ก็โจทย์ข้อนี้ก็คือกำหนดมาว่าเส้นปะคือบวก เส้นทึบคือคูณนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อแรกกันนะครับ โจทย์ข้อแรกเป็น beginner quiz นะ ใครอยากลองหยุดเพื่อลองทำดูก่อนนะครับ ก็ลอง pause วิดีโอก่อนได้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีที่ผมคิดกันนะครับ ซึ่งโจทย์ข้อนี้นะครับก็คือมีสี่กับแปดถูกไหม แล้วมันเริ่มด้วยเส้นทึบถูกไหมครับ อ่ะ เริ่มด้วยเส้นทึบแปลว่าคูณกันถูกไหมครับ คูณกัน สี่ แปด สามสิบสอง ถูกไหม อ่ะ ได้สามสิบสองมาแล้วนะครับ เราก็จะหาสิ่งที่โจทย์ต้องการให้ถาม โจทย์ต้องการให้หาได้นะครับ ก็คือวงกลมสีเหลืองส้มนี้ใช่ไหมครับ ซึ่ง สามสิบสอง เจอเส้นปะถูกไหม ก็คือเอามาบวกกันนะครับ สามสิบสอง บวก แปด เท่ากับ สี่สิบ ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงเท่ากับ สี่สิบ นั่นเองนะครับ Beginner quiz ก็ได้คำตอบเท่ากับ สี่สิบ เราไปต่อกันที่ Intermediate quiz นะครับ เป็นความยากระดับปานกลางเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครอยากลองคิดดูก่อนก็ pause วิดีโอก่อนได้เลยนะครับ ส่วนใครพร้อมแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันวิธีวิธีที่ผมคิดได้เลยนะครับ ข้อนี้ นะครับ เขาโจทย์ต้องการให้หาตัวนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้ตัวนี้เหมือนกันเนาะ เราก็ต้องหาสองตัวเพื่อให้ได้คำตอบนะครับ เรารู้ว่าปลายทางเท่ากับสี่สิบแปดถูกไหม แล้วก็มีสองกับห้าอีก เราก็ผมก็เลยเริ่มด้วยการแทนค่าเข้าไปก่อนละกันนะครับเป็นตัวเนี้ย สิ่งที่เราต้องการหาคือ ค่าตัวแปร x ส่วนตัวเนี้ยคือค่าตัวแปร y นะครับแทนด้วย y ไปก่อน ตรงเนี้ยเป็นเส้นปะถูกไหมเส้นปะคือบวกกัน แปลว่าเรารู้แล้วว่าถ้า x บวกกับห้าจะเท่ากับ y ถูกไหม x นะครับ บวกกับห้าจะเท่ากับ y ถูกไหม เป็นสมการที่หนึ่ง สมการที่สอง เรารู้ว่าจากตรงเนี้ยมันคูณกันถูกไหมมันเป็นเส้นทึบมันก็คือคูณกัน นะครับสามตัวคูณกันก็คือ x คูณกับ y แล้วก็คูณกับสองจะเท่ากับสี่สิบแปด นะครับ ซึ่งมันจะได้ว่า x y เท่ากับยี่สิบสี่ถูกไหมสี่สิบแปดหารสองเท่ากับยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งผมก็เท่ากับผมเอาย้าย y ไปอยู่ฝั่งยี่สิบสี่เลย นะครับเป็นสมการที่สอง นะครับแล้วผมเอาก้อนนี้นะครับเอาค่า x เนี่ย ยี่สิบสี่ส่วน y ไปลองแทนค่าในสมการที่หนึ่งดูนะครับ ผมก็จะได้ว่ายี่สิบสี่ส่วน y บวกห้าเท่ากับ y ถูกไหม ผมเอาค่า x ในสมการที่สองที่ได้ตรงนี้ไปแทนค่า x ในสมการที่หนึ่ง ผมก็จะได้ยี่สิบสี่ส่วน y บวกห้าเท่ากับ y นะครับแต่ y อ่ะมันตัวแปร y มันยังติดอยู่ที่ส่วนถูกไหมโดยปกติเราก็เลยจะพยายามทำให้ y ขึ้นมาอยู่ ข้างบนให้หมดถูกไหมครับเราก็เอา y ไปคูณทั้งสองฝั่งถูกไหม y คูณยี่สิบสี่ส่วน y บวกห้า เท่ากับ y คูณกับ y ถูกไหม เราก็จะได้ว่าอ่ะ ยี่สิบสี่ส่วน y เราก็ตัดกันได้ถูกไหมครับก็กลายเป็นยี่สิบสี่อ่ะ y กระจายคูณเข้าไปก็กลายเป็นบวกเท่ากับ ห้า y เท่ากับ อ่ะเท่าบวก ห้า y ใช่ไหมแล้วก็เท่ากับ y คูณ y ก็จะกลายเป็น y ยกกำลังสอง อ่ะเราจัดรูปสมการอันนี้คือการแยกตัวประกอบแล้วใช่ไหมครับแยกตัวประกอบ แล้วก็จัด นะครับ y กำลังสอง ลบ ห้า y ลบ ยี่สิบสี่ เท่ากับศูนย์ถูกไหมครับ ย้าย ห้า y มาลบอีกฝั่งหนึ่ง ยี่สิบสี่ ก็มาลบอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็จะได้สมการที่จัดรูปเป็น y กำลังสองลบ ห้า y ลบ ยี่สิบสี่ เท่ากับศูนย์นะครับอืม อ่ะคราวนี้เราก็จะมาจัดเป็นสองก้อนอย่างนี้ถูกไหมตามที่เราเรียนกันมานะครับ y กับ y อืม อะไรที่คูณกันสองตัวนะอะไรที่คูณกันเท่ากับลบยี่สิบสี่ แล้วมาบวกกันเท่ากับลบห้า นะครับ ก็แปด สาม ยี่สิบสี่ถูกไหม แล้ว บวกกันเท่ากับลบห้าก็คือลบแปดกับบวก บวกสามถูกไหมครับลบแปดกับบวกสามอืม ลบแปดกับบวกสามเท่ากับศูนย์ตรงนี้ดังนั้นเราจะได้ว่า y เท่ากับ แปดหรือลบสามนั่นเอง y เท่ากับแปดหรือลบสาม ถ้า y เท่ากับแปด x จะเท่ากับ เท่าไหร่ x จะเท่ากับสามถูกไหมครับถ้า y เท่ากับแปด x จะเท่ากับสามอ่ะลองแทนค่าดูสาม นะครับสามบวกกับห้าเท่ากับแปดถูกต้องนะครับ แปด แปดคูณกับสามคูณกับสอง แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คูณสอง สี่สิบแปดก็ถูกนะครับแปลว่าก้อนเนี้ยถูกละ แปดกับสามนะครับก็แปลว่า x เท่ากับสามเนาะ แต่ถ้า y เท่ากับลบสามล่ะ y เท่ากับลบสาม แปลว่า x จะเท่ากับลบแปดถูกไหมเพราะลบแปดบวกกับห้าเท่ากับลบสาม และ ลบสามคูณกับลบแปดเป็นยี่สิบสี่คูณสองเป็นสี่สิบแปดก็ถูกเหมือนกันก็แปลว่า x มีได้เป็นสองค่าก็คือจะเป็นสามก็ได้เป็นลบแปดก็ได้คำตอบข้อนี้ก็คือว่าก้อนก้อนวงกลมที่เป็น ที่ที่โจทย์ต้องการให้หาเนี่ยได้สองค่าก็คือสามหรือลบแปดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือคำตอบของ intermediate quiz นะครับ อ่ะ โอเคเราไปถึงข้อสุดท้ายของวันนี้ละแล้วก็เป็น advanced quiz ก็คือโจทย์ข้อที่ยากสำหรับวันนี้นะครับ ซึ่ง โจทย์นี้มีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกนะครับโดยเขาบอกว่า วงกลมสีขาวทุกวงเนี่ย จะต้องไม่ซ้ำกันเลยจะเป็นค่าตัวเลขที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ และก็จะไม่ซ้ำกับ วงกลมที่เป็นคำถามของเขาด้วยนะครับจะไม่ซ้ำกันแต่ วงกลมที่เป็นคำถามของเขาสองก้อนเนี่ยจะเท่ากันนะครับ อันนี้คือโจทย์ที่กำหนดมาในข้อ Advanced Quiz นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากลองคิดดูก่อนนะครับก็สามารถพอดวิดีโอไว้ได้เหมือนเดิมนะครับแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับมาลองดูต่อนะครับว่าผมคิดยังไงนะครับ โอเค สิ่งที่ผมคิดนะครับก็คือ ผมจะเริ่มนะครับ จากเก้าก่อนนะเรารู้ว่าเก้าตรงนี้ถูกไหมแล้วเราก็รู้ว่ามันมีสี่ตัวที่คูณกันเท่ากับเก้าถูกไหมครับเพราะว่าเส้นทึบถูกไหมมันโยงด้วยเส้นทึบ สี่ตัวเนี้ยคูณกันจะเท่ากับเก้า ผมก็ต้องมาคิดว่าสี่ตัวมีเลขอะไรบ้างนะที่คูณกันสี่ตัวแล้วเท่ากับเก้าโดยที่สี่ตัวเนี้ยจะไม่เท่ากันเลย นะครับอืมโดยที่จริงๆเราก็รู้ว่า เก้าเนี่ยมันคูณกันด้วยสามคูณสามได้เท่านั้นถูกไหมมีสามคูณสาม กับลบหนึ่ง หนึ่งคูณเก้าถูกไหมครับมันมีได้แค่นั้น แล้วจะมีเลขอะไรดังนั้นผมก็มองไปที่สามคูณสามแล้ว เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะกระจายบวกลบได้ถูกไหมครับ ซึ่งผมก็จะมองว่า มันก็คือมันก็น่าจะเป็นสามลบสามแล้วก็ลบหนึ่งแล้วก็หนึ่งอ่ะผมก็มองที่สี่ตัวนี้เพราะว่าถ้าผมเริ่มที่เก้าเนี่ย มันก็คือจะคูณด้วยหนึ่งถูกไหม ถึงแม้จะคูณลบหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรที่ที่จะมาคูณอีกตัวหนึ่งเพื่อให้มันได้เท่ากับเก้า นะครับเพราะว่ามันเป็น integer คือเป็นจำนวนเต็มด้วย เท่าที่ผมคิดได้ผมก็คิดได้แค่ว่ามันมีสามลบสามลบหนึ่งแล้วก็หนึ่งเนี่ยแหละนะครับเป็นเลขชุดนี้แหละที่จะเอามาแทนค่า ก้อนนี้ได้นะครับ ขอโทษด้วยครับ ก็คือชุดนี้ สามลบสามลบหนึ่งแล้วก็หนึ่ง นะครับ อืม แต่ว่า ผมไม่รู้ว่า จะต้องแทนตำแหน่งไหนมันถึงจะถูกนะครับ ผมก็ต้องคราวนี้ผมก็จะใช้วิธี trial and error ละก็คือการทดลองสุ่มดูว่า ค่าไหนที่มันถูกมันมันน่าจะถูกนะครับเราก็ใช้วิธี trial and error จากสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นนะครับก็คือสามลบสามลบหนึ่งแล้วก็หนึ่ง ผมแยกเป็นกรณีแรกก่อนละกันนะครับ ผมก็ลองผมมองเป็นสองก้อนนี้ก่อน นะครับลองแทนค่าเพราะว่าผมจะหา x กับ y ตรงนี้ ถูกไหม ผมก็มองเป็นสองก้อนละกันว่าเราจะเอาบวก จะเอาไปแทนค่า a b เพื่อบวกให้ได้ x กับ c d เพื่อบวกให้ได้ y นะครับเป็นสองก้อนนะ ผมแบ่งออกเป็นสองก้อน งั้นผมลองเอาค่าเหมือนค่าเหมือนกันที่เป็นต่างกันแค่บวกลบเนี่ยมาอยู่ฝั่งเดียวกันก่อนก็คือสามกับลบสามแล้วก็ลบหนึ่งกับหนึ่งอยู่ฝั่งเดียวกันถูกไหม ผมก็ลองแทนค่าอย่างนี้ดูก่อนนะ ก็จะได้ว่าสามลบสามถูกไหม ก็ลบหนึ่งกับหนึ่งนะครับ ซึ่งสามบวกกับลบสามเป็นศูนย์ ลบหนึ่งบวกกับหนึ่งเป็นศูนย์ ผิดเงื่อนไขละเพราะว่าสองอันเนี้ยดันเท่ากันซึ่งมันไม่ได้ถูกไหมครับแปลว่า กรณีเนี้ยผิดละไม่ได้ นะครับ โอเค ต่อไปเคสที่สองนะครับเคสที่สองผมลอง เอาลบมาอยู่กับลบบวกมาอยู่กับบวกแล้วกันนะครับก็จะได้เป็น สามกับ หนึ่งนะครับแล้วก็ อ่าลบสามกับลบหนึ่งเนาะ ก็ลองแทนค่าดูนะครับสามกับหนึ่ง ลบสามกับลบหนึ่งนะครับ สามกับหนึ่งบวกกันได้สี่ ลบสามบวกลบหนึ่งได้ลบสี่อ่าถูกถูกไหมครับ อันนี้คือถูกถูกตามเงื่อนไขก็คือเลขยังต่างกันอยู่ถูกไหม อ่าผมก็เลยลองเอาไปคูณละ เพื่อหาปลายทาง อันนี้ได้ลบสิบหก ซึ่งลบสิบหกจะทำยังไงให้ตรงนี้เท่ากับลบสิบหกนะครับ ด้วยเลขสาม หนึ่ง ลบสาม ลบหนึ่งเนี่ย ดึงสองตัวมาบวกกันให้เท่ากับลบสิบหกมันเป็นไปไม่ได้เลย เนาะเพราะว่ามากที่ค่าน้อยที่สุดที่เป็นไปได้คือลบสามบวกกับลบหนึ่งซึ่งมันก็เท่ากับแค่ลบสี่เท่านั้นเอง ดังนั้นเคสนี้ก็น่าจะไม่ใช่นะครับ คราวนี้ก็มันก็จะเหลือ เงื่อนไขสุดท้ายละที่เป็นไปได้นะครับ ก็คือ คราวนี้ผมก็เอาเป็น สามกับลบหนึ่งถูกไหมก็คือเอาเลขต่างกันแล้วก็ลบต่างกันเครื่องหมายบวกลบต่างกันด้วยก็คือสามกับลบหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นลบสามกับหนึ่ง นะครับ คราวนี้ ผมก็ลองสุ่มเข้าไปนะครับก็สาม กับลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ลบสามกับหนึ่งเหมือนกันนะครับ สามบวกกับลบหนึ่งได้สอง ลบสามบวกกับหนึ่งได้ลบสอง อ่ะ แปลว่า x กับ y ที่เราหาก็ถูกตามเงื่อนไขคือมันยังต่างกันอยู่ถูกไหมครับ ดังนั้นสองคูณกับลบสองเท่ากับลบสี่ โอ้พอดีเลยนะครับก็คือลบสามบวกกับลบ ลบสามบวกกับลบหนึ่งก็เท่ากับลบสี่พอดี ดังนั้นคำตอบ จึงเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมี โอกาสที่จะแทนด้วยเลขอื่นลงอีกไหมนะครับแต่ว่าวิธีที่ผมคิดได้ก็คือจะต้องแทนด้วยเลขชุดนี้นะครับก็คือสามลบหนึ่งนะครับสามลบหนึ่ง ลบสาม หนึ่งนะครับใส่เข้าไปตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ก็จะได้สองกับลบสองออกมาและคำตอบที่โจทย์ต้องการให้หาก็คือค่าลบสี่นั่นเองอันนี้คือสิ่งที่ผมหามาได้นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจจริงๆว่ามันจะ ยังมีตัวเลขชุดอื่นอีกหรือเปล่าถ้าใครสามารถคิดได้ก็ช่วยแชร์มาพูดคุยกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ หากใครมีคำถามสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยได้เหมือนเดิมนะครับรวมถึงอาจจะมีคำถามหรือข้อเสนอแนะอยากจะแชร์กันก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับยังไงขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้ แล้วก็ฝากทุกๆวิดีโอของช่องชวนคิดด้วยนะครับยังไงพบกันใหม่สวัสดีครับ